สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการครอบแก้ว แบบ ไม่ได้เจาะเลือดเนาะนี่จะเป็นแบบลักษณะนี้เลย ชิลๆสบายๆเฉพาะหลัง มี FC หลายท่านถามเข้ามาว่าซื้อมาจากไหนนี่สั่งมาจาก Shopee เป็นของ เซินเจิ้น สั่งประมาณเกือบเดือนหนึ่งสินค้าถึงมาจะได้32ถ้วยไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีครบแล้วก็มี ที่ดูดอากาศ ให้ครบเรียบร้อย มีไม้กัวซาให้ด้วยเพราะว่าต้องกัวซาก่อน ถึงจะครอบแก้ว ตามขั้นตอนของ ที่เขาให้มา นี่ก็จะ มีไซส์ใหญ่ไซส์กลาง ก็ไซส์ กลางผสมเล็กแล้วก็มีไซส์เล็กต่างๆที่เขาเรียงไว้ ราคาอยู่ประมาณ600กว่าบาท แล้วแต่ที่เราจะเลือก สินค้าถือว่าโอเค นี่มีเล็กด้วย นี่เป็นปืนดูดอากาศ ก็ถือว่า พอใช้ได้พอสมควร สำหรับหลายๆท่านที่ถามเข้ามาว่า ผลิตภัณฑ์มาจากไหน ซื้อที่ไหนได้ เขาจะมีเอกสารให้ครบถ้วน มีข้อมูลต่างๆให้ ด้วย แต่ละจุดแต่ละส่วนเขาก็จะมีให้ เป็นลักษณะนี้เลย ก็คลิปนี้ก็ พิเศษหน่อยก็คืออาจจะ ไม่ได้นวดแต่ว่าจะมาครอบแก้วให้รับชมกัน จะทำให้คุณแม่ที่ชอบปวด คอบ่าไหล่ ด้านซ้าย อย่างจุดต่างๆเอกสารที่เขาให้มาก็ ครอบคลุมพอสมควร ก็เราก็มาเริ่มเลยแล้วกัน อันนี้จะครอบแก้วที่หลังโดยเฉพาะก็คือเดี๋ยวลูบน้ำมันเพื่อที่จะ ทำการกัวซาก่อน ค่อยครอบอีกทีนึง ก็จะเน้นๆปกติก็จะนวด ให้คุณแม่อยู่แล้วนี่ก็ลองดูว่าจะ มีความรู้สึก แตกต่างกันอย่างไรกับการนวด จะรีดน้ำมันหรือว่ายาหม่องก็ได้ให้ทั่ว ก่อนที่จะทำการกัวซาก็จะเน้นๆ ไล่ๆ ในจุดต่างๆ ของกล้ามเนื้อ กดเน้นให้เลย สไตล์เดิมช้าๆ ไม่รีบมาก คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อเลยแล้วกันเนาะ ถ้าใครดูจบก็ขอขอบคุณ ถ้าใครเพิ่งแวะเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สามารถคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้ เราก็จะมีแอดมินอยู่ 2 คนที่ดูแลเพจดูแลช่อง แล้วก็ทำการนวด รีดไล่ที่สะบัก ไล่ฐานคอ เพื่อให้คลายแล้วก็ผ่อนคลายได้มากที่สุด คลายเน้นๆ เสร็จแล้วเราก็มากัวซากันได้เลย ไม้ที่เขาให้มาก็จะเป็นคล้ายๆ กับพลาสติกแข็ง จะไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่หยกเนาะ ที่เขาให้มาด้วย ก็จะขูดก่อน เน้นๆ เลย ขูดแรงพอสมควร แต่ว่าคุณแม่ก็จะไม่เป็นรอยเนาะ เพราะว่าแม่ก็ถือว่านวดหนัก นวดหนัก อาการก็หนักอยู่ แต่ละครั้งที่นวดให้ก็ต้องลงศอกถึงจะถึงแต่ละอาการปวด วันนี้จะสบายๆ ให้หน่อย กัวซาในส่วนที่ ตามภาพเลย ช้าๆ เน้นๆ ไล่ไปเรื่อยๆ ไปอีกข้างหนึ่งสลับกันไปมา กัวซาที่แผ่นหลังเสร็จแล้ว เน้นที่คลอ เสร็จแล้วเราก็จะคลึงคลายให้ก่อน เน้นๆเลย กดแรงพอสมควรเนาะ เน้นให้ช้าๆ เหมือนเบสิกแต่ว่าน้ำหนักเราไว้ที่นิ้วโป้ง กดที่ฐานคอ กดคลึงคลายเบาๆ นี่จะทำให้โล่งหัวสบาย ไม่เกร็งด้วย ถ้านวดให้ลูกค้าก็หลับ เพราะว่ามันจะสบายแบบคลายๆเลย มาก่อนเริ่มแล้วก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย นี่จะใช้ตัวเล็กก่อนเข้าที่สะบัก มันจะมีที่เข้ากับสะบักสีแก้ว เข้ากับจุดเล็กๆสีแก้ว <coughs> จะดึง 2 ครั้งครึ่ง อัดอากาศเสร็จแล้ว อุปกรณ์ถือว่าพอใช้ได้พอสมควร มันก็ได้ลองแล้วรู้สึกว่าโล่งดีมากด้วย เราก็จะวางตามจุดต่างๆ ให้ทั่วหลังเลย ตามแนวกล้ามเนื้อที่เรากัวซาไว้ แน่นดูดดึงดีมากๆ ก็จะวางไปเรื่อยๆ วางเป็นแถวไปเรื่อยๆ เราจะกดเท่ากันหมดเลยสองครั้ง แม่บอกว่ามันจะเริ่มคันๆตึงๆ เพราะว่ามีการดูด ฝั่งที่มีอาการปวดมากๆ ก็จะเป็นสีดำคล้ำ ดำจนคล้ำเลย ฝั่งที่มีอาการอยู่แล้ว วางไปเรื่อยๆ ไปอีกข้างหนึ่ง คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยช้าหน่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อเลยแล้วกันเนาะ ถือว่ารับชมเพื่อความเพลิดเพลิน มันก็จะวางจุดประมาณนี้ แม่ก็จะบอกว่าคันตึงแน่น สีผิวก็เริ่มเปลี่ยนไป ฝั่งนี้ อุปกรณ์ชิ้นนี้รู้สึกว่าจะชำรุด 1 ชิ้น จาก 32 ก็จะเหลืออยู่ 31 แล้วกันเนาะ ชิ้นนี้ไม่ค่อยดูด พอผ่านไป 15 นาทีแล้วก็เริ่มดึงออกฝั่งนี้ดำช้ำ การดึงออกก็แค่ดึงจุกสีเหลืองขึ้น ดึงจึ๊ดมันก็จะคลาย ก็จะดึงก็จะคลายแล้วก็ค่อยจะใช้ดูดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ทั่วตัว อันนี้เป็นแนวเพื่อผ่อนคลายให้คุณแม่ จะเริ่มกัวซาอีกครั้งหนึ่งเพื่อลดอาการคัน เพราะว่ามันตึง พอมันดึงกล้ามเนื้อแล้วมันรู้สึกคันตึงมาก ก็จะค่อยไล่คลายออก เราก็จะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า